โรงเรียนเทศบาลหกเทศบาลนครอุดรธานีมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองดูซิเขามาครั้งนี้เขาจะส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลงนักรบนิรนาม
โอ้โห
แน่นอนครับ
เพลงนี้คุณดาวใต้เมืองตรัง
คนแรก
ถูกต้องเป็นคนที่ร้องเป็นคนแรกนักรบนิรนามก็นี่แหละข้างๆผมเนี่ยเป็นคนแต่งนะครับ
ครูชลธีธารทองแต่ง
เหมือนคราวที่แล้วที่โรงเรียนที่ชนะไปเนี่ยผม no comment ไปแล้ว
ค่ะ
ถือว่าโรงเรียนนั้นเป็นต้นแบบที่ดีของการทำโชว์
ค่ะ
ครูคิดว่าประสบการณ์ ที่คุณมาครั้งที่แล้วน่าจะส่งผลในครั้งนี้ขอให้คุณโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
มาดูกัน
ประสบการณ์ครั้งก่อนจะส่งผลถึงครั้งนี้หรือเปล่านะคะไปพบน้องๆโรงเรียนเทศบาลหกเทศบาลนครอุดรธานีค่ะกับบทเพลงนักรบนิรนามค่ะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเจ้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธา อาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดไก่ปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดาร ตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนสนแทบทุกยามสนามสงครามผิดกับสนามโลกีเลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลงผี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพ นักรบนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนสนแทบทุกยามสนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลงผี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพ นักรบนิรนาม
สวัสดีค่ะ ลุกขึ้นได้แล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โหชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบนี่เป็นเช่นนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็คือหมายถึงว่าเขาให้เกียรตินักรบนิรนามไงฮะ
อ๋อ
ครับผมไม่ยอม
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีลูกอ่ามานักร้องนำโอ้โห
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุกัญญาหมื่นพลค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องจ๋า อายุ สิบสี่ ปี ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนเทศบาล หก ค่ะ
อายุสิบสี่ปีเด็กหญิงว่า
สิบสี่
ค่ะ
โอ้โห อนาคตเป็นนางแบบแน่เลยไหมคุณเนอะ
เมื่อกี้พี่ส้มเขาชมบอกโอ้โหสง่านะสวยน่ารัก
โอ้ยเออเออเออ
โฉบเฉี่ยว
ปีที่แล้วหนูมาหรือเปล่าคะทำไมรู้สึกคุ้นหน้า
มากค่ะ
มากค่ะ
มาค่ะ
ค่ะ
อีหลีบอกล่ะ
จ้า
จ้า
เอ
มาเฮ็ดหยังก็ที่มาเที่ยวที่แล้วอ่ะทำหยัง
อ
เป็นพิธีกรจ้า
เป็นพิธีกรแม่นแม่นอีหลี
อ๋อ
จ้า
บอก
จังสั้นบ่เป็นนักร้องเลยมาคราวนี้
ก่อนนักร้องคนเก่าจบแล้วจ้า
อ๋อแล้วทำไมพอนักร้องคนนั้นออกไปแล้วคือจบแล้ว
จ้า
เราถึงได้มาเป็นนักร้องนะคะมีการคัดเลือกอะไรอย่างไงน้องจ๋าเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มีการคัดเลือกค่ะ มีนักร้องอยู่สามคนก็เลือกเพลงนี้แล้วก็หนูเหมาะสมกับบุคลิกแล้วก็น้ำเสียงค่ะ
อ๋อ
สำหรับเพลงนี้ค่ะ
โอ้โหเนื่องด้วยอะน้องจ๋าบอกว่าซ้อมกันหนักมากฉะนั้นพอซ้อมหนักๆบ้างบรรยากาศมันมีการตึงเครียดไหม
มีค่ะ
มีการทำให้ยังไงให้มันหายเครียด
เออ
เราก็จะมาเต้นค่ะคลายเครียดระบายลม
ความเครียดนะ
ท้าไทยเลยเออ
ใครเป็นคนเต้น คลายเครียดคะ
หนูค่ะ
อ๋อหนูเองด้วยอ๋อ
เอา
ค่ะ
ตายแล้วสวยๆทำอย่างนี้ด้วยเอาลองดูลองดูยังไงอะเต้นยังไง
เอา อายุสิบสี่
เอาละค่ะผ่านไปแล้วนะคะโรงเรียนเทศบาลหกเทศบาลนครอุดรธานีนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะยังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนโนนศิลาวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นค่ะต้องบอกว่านี่คือศึกพันข้าวเหนียวนะพี่
ครับผม
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะไปลุ้นโชคทองกับนมหนองโพ
นมหนองโพ